ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ครับกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเชิญรับชมได้เลยครับ เรื่องราวเล่าสู่กันฟังเรื่องนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่หลายๆคนเคยได้ยินได้ฟังกันมาแล้วนะครับก็เป็นมุกผีในตำนานที่ เราเคยได้ยินได้ฟังกันนะครับวันนี้ผมขอกลับมานั่งเล่าให้กับท่านผู้ชม ได้ฟังกันนะครับก็นำไปเล่าสู่กันฟังต่อต่อกันไปครับเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียน มีเด็กนักเรียนคนหนึ่งครับเพิ่งย้ายมา ที่โรงเรียนนี้เป็นวันแรก ย้ายเข้าโรงเรียนใหม่วันแรกได้เพื่อนใหม่มาหนึ่งคนแล้วพอเลิกเรียนเพื่อนใหม่คนนั้นขอติดรถกลับไปด้วยพอถึงทางเปลี่ยวสองข้างทางปกคลุมด้วยป่าทึบไม่มีรถผ่านสักคัน ตอนนั้นก็ใกล้จะมืดแล้วเป็นเวลาหกโมงเย็นกว่าๆไม่มีไฟส่องข้างถนนสักดวง แล้วเพื่อนใหม่คนนั้นบอกให้เราหยุดรถตรงนี้แหละเราก็จอดพร้อมกับขนลุกซู่ไปทั้งตัวข้างหน้าขวามือเป็นศาลเพียงตาคิดในใจว่าคงโดนดีเข้าให้แล้วเราช็อกไปประมาณห้านาทีทำอะไรไม่ถูกสักพักมีเสียงเปี้ยที่หัวแล้วเพื่อนคนนั้นตะโกนบอกว่า เราเรียกตั้งนานไม่ได้ยินหรือไง รีบออกรถสิกลับบ้านช้าเดี๋ยวแม่ว่านะเมื่อกี้นี้เราลงจากรถไปทำธุระมาโธ่เอ้ยนึกว่าเป็นเรื่องอะไรที่แท้ บอกให้จอดรถแล้วก็ลงไปทำธุระมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองวันนี้รายการเล่าสู่กันฟังกับมุกผีในตำนานก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ครับกดถูกใจ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องเราครับแล้วเจอกันครับ